Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ เรือนลวงรักตอนที่สาม ขอนอนด้วยคน ด้านสลุด คืนนี้ ขอค้างด้วยได้ไหมคะ
อะไรอ่อยเหรอแต่อย่างนี้ไม่ใช่สเปคผมหรอกนะเรียบร้อยไปนมก็เล็กไป แต่ความน่ารักผมให้ผ่านแต่มาเสนอตัวแบบนี้เข้าหาผู้ชายมากไปเปล่า แต่ผมก็ไม่มีปัญหากับผู้หญิงที่เข้าหาหรอกนะก็แค่ผู้หญิงอีกคนที่เข้าหาจะเป็นอะไรไป พูดให้ตัวเองดูดีหน่อยก็แล้วกัน เป็นผู้หญิงยังไงมาขอค้างบ้านผู้ชายแล้วเราสนิทกันถึงขั้นนั้นแล้วหรือไง
เออคือฉันสนใจบ้านของคุณน่ะไม่ใช่ตัวคุณ จะพูดยังไงดีอะไม่ให้คุณเข้าใจว่าฉันเป็นบ้าเนี่ย แต่ฉันฝันเห็นบ้านของคุณมาตั้งแต่อายุสิบหกฉันขออยู่สำรวจที่นี่หน่อยได้ไหมฉันฝันว่าฉันเคยอยู่ที่นี่นะ
เออเออให้ตายเหอะ จะมาขอหวยกับบ้านของผมหรือไงงมงายวุ่นวายวอแวเส้นเลือดในขมับมันกระตุกเลยนะเนี่ยสรุปยายนี่มาทำอะไรกันแน่เรื่องงานหรือเรื่องงมงายไร้สาระ ไอเราก็นึกว่าอยากจะอยู่กับเราอะ นึกว่าอยากนอนกับเราฮะ ไม่ใช่อยากนอนกับบ้านเราเฮ้อ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยปะ
แต่ฉันพูดเรื่องจริงนะคะให้ฉันอยู่ต่อเถอะนะ
ออกไปได้แล้วแล้วอย่ากลับมาอีก เฮ้ย ผมจับให้เธอลุกขึ้นหน้าก็สวยดีไม่น่าเป็นบ้าเลยให้ตายเหอะเสียดายของสวยๆงามๆบ้านเนี้ยเป็นของครอบครัวผมเธอจะเคยอยู่ที่นี่ได้ยังไงดูจากอายุเธอก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบห้าเรื่องที่เคยอยู่ที่นี่โกหกแน่เสียดายอุตส่าห์ spark ขนาดนี้แล้วเชียวแต่กลับสติไม่ดีแบบนี้ไม่ไหว ผมทิ้งเธอไว้ตรงนั้นเพื่อที่จะเดินเข้าบ้าน
คุณสรุปฉันพูดจริงนะคะฉันไม่ได้โกหกอะ
แล้วเธอก็ยังคงเดินตามตื้อผมไม่ห่างเอ้ยตื้อจริงโว้ย เธอเป็นผู้หญิงประเภทไหนเนี่ย
ฉันขอร้องสัญญาจะไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังที่คุณพูดทุกอย่าง ฉันขอเถิดพี่ก้าฉันจะไม่ดื้อไม่ซนจะเชื่อฟังที่พี่พูดทุกคำ
เสียงแว่วๆของผู้หญิงเสียงใสมันซ้อนทับกับคำพูดของเธอมันเหมือนกับเสียงของเธอนั้นเออเพียงแค่เธอไม่ได้พูดมันออกมาเอออะไรเนี่ย ยีนี่เอาอะไรมาใส่หัวผม เอ้ยให้ตายเหอะ ไม่เข้าใจเหรอพอเจอหน้าออดอ้อนของเธอผมกลับใจอ่อนแบบหาเหตุผลไม่ได้ เหมือนจิตใต้สำนึกมันบอกให้ยอมเธอโคตรไร้เหตุผลเลย เฮ้ย ผมได้แต่ถอนหายใจกับสิ่งที่ตัวเองหาสาเหตุไม่ได้ ตั้งแต่เจอเธอแล้ว คืนเดียวนะ เอ่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แต่ฉันไม่เชื่อเธอหรอกนะ ถ้าเธอคิดจะขโมยของของฉัน ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย ที่ยอมเพราะขี้เกียจเอาไปส่งหรอกนะ ไม่มีรถจอดหน้าบ้านแสดงว่ามาแท็กซี่คงไม่มีรถกลับอะ แล้วนี่มันจะมืดแล้ว ผมยอมทำไมวะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจตัวเองเลยให้ตายเหอะ ถ้ายายนี่เป็นมิจฉาชีพจะทำยังไง
อาไอค่ะ คืนนี้ฉันค้างที่บ้านคุณสลุดนะคะ เขาเป็นคนใจดีมาก เช้าจะรีบกลับค่ะ
ผมหันตามเสียงเล็กๆที่กำลังคุยโทรศัพท์กับคนที่ผม รู้จักด้วย ด้วยเสียงที่เจื้อยแจ้วอาเหรอ เป็นหลานของพี่ตะวันเหรอ
เอ๊ะ จะคุยกับคุณสลุดเหรอคะ โอ้ ก็ได้ค่ะ
หญิงสาวส่งโทรศัพท์มาให้ผม ผมส่ายหน้าเป็นการบอกเธอว่าผมจะไม่คุย แต่เธอก็ยังคงพยักหน้าให้ผมรับโทรศัพท์จากเธอ นี่ให้ค้างยังไม่พอต้องขอผู้ปกครองให้อีกเหรอ เกินไปแล้วนะ ครับสรุปพูดสาย อย่าแตะหลานฉันนะ แม้แต่ปลายเล็บ พ่อของเธอนั้นดุมาก มันเอาเราตายแน่นะ ให้ผมไปส่งที่โรงแรมดีมะ
ไม่ค่ะ ฉันจะค้างที่นี่ ไม่งั้น ฉันจะไม่ยอมกลับไร่จริงๆ ต่อให้ฉันต้องนั่งที่หน้าบ้านของคุณ ฉันก็จะทำ ถ้ามันทำให้ฉันได้ค้างที่นี่
เอ้ย ดื้อชะมัด เธอพูดสวนขึ้นมาในระหว่างที่ผมคุยโทรศัพท์กับพี่ตะวันไร้มารยาท งั้นก็นั่งที่หน้าบ้านนั่นแหละ คนอะไรแบบนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอ ผมไม่ชอบผู้หญิงขี้ตื้อแบบนี้เลย เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ ความหัวดื้อ ถอดพ่อมาเป๊ะ เอาเถอะน่าให้เธอค้างไป แต่อย่าปั้มหลานฉันก็พอเข้าใจนะ
จบการสนทนา
เออเออเอออะไรกันอะมาตัดสายกันแบบนี้เลยเหรอ มีตัวภาระเพิ่มเข้ามาในชีวิตอีกหนึ่งวันแล้วดิ ผมมองไปที่คนตัวเล็กที่ทำท่าดีใจสุดๆ เป็นหลานของพี่ตะวันก็ตัดเรื่องมิจฉาชีพไปได้ข้อหนึ่ง แต่ผมไม่เชื่อหรอกนะไอ้เรื่องที่เธอเล่าอะไร้สาระ ผมเดินตามเธอเข้ามาในบ้าน ไหนบอกฝันถึงบ้านหลังนี้มาตั้งแต่สิบหกนะ ลองถามดูหน่อยก็แล้วกัน ห้องครัวของบ้านผมไม่เหมือนที่อื่น ถ้าเธอตอบได้แล้วก็ ห้องครัวอยู่ที่ไหน
แยกอยู่ด้านหลังค่ะ เหมือนในฝันฉันจำได้ว่ามันจะหันหน้าไปทางต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราเดินทางด้านข้างของบ้านจะเห็นต้นปีบ ต้นใหญ่ๆ เรียงรายจนถึงหน้าบ้านเลย
รู้ได้ไงวะ หรือจะแอบเดินดูบ้านมาก่อนแล้ว ต้องใช่แน่ๆ ไม่งั้นจะรู้ได้ยังไง
เฮ้ยเอ้ยเราจะกลับยังไงกันคะคุณน้ำโทรให้คุณตะวันเออส่งคนมารับเราดีไหมคะ
หญิงสาวที่มากับเธอทำหน้าหวาดกลัวบรรยากาศของบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องคืนนี้เราจะนอนที่นี่ ฉันคุยกับคุณเจ้าของบ้านแล้วเขายินดี
เธอหันมามองหน้าผมที่ไม่ได้ยินดีเลยสักนิดที่ต้องมีตัววุ่นวายอยู่ในบ้าน
เอาจริงเหรอคะพี่ไม่ปลื้มเลยอะบอกเลยจริงๆมันน่ากลัวนะคะ
สาวสวยที่มากับเธอทำท่าขนลุก <laughs> แสดงว่ากลัวผีสินะ แต่ทำไมยายนี่ถึงไม่กลัวนะน่าจะรู้จักกลัวบ้าง อย่างน้อยก็กลัวผมไง
ถ้าพี่จะกลับฉันจะโทรบอกอาไอให้แต่ฉันไม่กลับอะ
เออดื้อได้โล่เลย จะนอนห้องไหนไปเลือกเอา ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอแล้วเหนื่อยใจผมเน้นเสียงใส่คนตัวเล็กแต่ดูเหมือนมันจะเป็นคำอนุญาตสำหรับเธอ แล้วเธอก็เดินขึ้นไปชั้นบนแบบไม่สนใจผมจริงๆอะไรวะบอกให้เลือกก็เลือกเหรอนึกว่าจะได้ยินคำแบบว่าแล้วแต่คุณเลยค่ะหรือไม่ก็ห้องไหนก็ได้ค่ะ ผมรีบเดินตามเธอขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านที่เป็นโซนของห้องนอนพอขึ้นบันไดมาทางของห้องนอนจะแบ่งเป็นสองทางแต่เธอเดินไปทางห้องนอนของผมเธอค่อยๆเดินช้าๆเพื่อเลือกห้องที่จะนอนจนมาหยุดที่ ห้องของผมไง
นี่ห้องของฉันค่ะฉันอยากนอนห้องนี้
ตลกแล้วนี่มันห้องของฉัน มากไปแล้วนี่มันห้องของผมผมไม่เคยให้ผู้หญิงคนไหนเข้าด้วยซ้ำเธอชักจะมากไปแล้ว
เตียงยังเป็นอันเดิมอันที่มีสี่เสาไหมคะ
เธอหันมาถามผมอย่างตื่นเต้น เออ รู้ได้ไงวะ หรือเธอหาข้อมูลมาก่อนแล้ว ผมไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะรู้ได้ยังไงแต่เธอจะนอนห้องนี้ไม่ได้แม้เธอจะอยากนอนแค่ไหนก็ตามนี่มันห้องของผม อะไรมาขอนอนห้องผู้ชายไม่กลัวโดนปล้ำหรือไงโตมาแบบไหนเนี่ย
คุณน้ำคะห้องอื่นก็ได้มั้งคะพี่แตงพรุ่งนี้เราจะกลับเชียงใหม่กันแล้วอะ ฉันอาจจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วนะ
ผมฟังเธอซุบซิบกับผู้ติดตามของเธอไม่อยากจะแอบฟังนะแต่มันเข้าหูมาเอง ดื้อจริงๆเลยโว้ย มันต้องทำให้เด็ดขาดเป็นเด็กดื้อแบบนี้ได้ยังไง
คุณสลุดคะ ฉันขอนอนห้องนี้ได้ไหมคะ ฉันจะนอนที่พื้นก็ได้ค่ะ
เธอยังคงเว้าวอนไม่เลิก ไม่ได้ ฉันยอมเธอมากเกินไปจนเธอไม่เข้าใจคำว่าเกรงใจนี่ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะสีหน้าของเธอดูสลดลงสงสัยจะได้ผลให้มันรู้ซะบ้างนี่บ้านใคร ทำไมหน้าสลดของเธอมันน่าสงสารจังวะเอาซะรู้สึกผิดเลย ผมมองคนที่เดินคอตก แล้วก็หลบจากห้องของผมเพราะรู้ยังไงผมก็ไม่ยอมแน่ๆให้มันเข้าใจง่ายๆแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องใช้อารมณ์กันแบบนี้แล้วเธอมันขี้ตื้อตัวแม่เลย แค่การปรากฏตัวของเธอมันก็ทำให้ชีวิตสงบสุขของผมนั้นหายไปแล้ว หวังจะให้เธอกลับไปเชียงใหม่ไวๆ แล้วอย่ากลับมาอีก อย่าเจอกันอีกเลย คนอะไรโคตรวุ่นวายเลย
ด้านสายทาน คุณน้ำคะ พี่เกรงใจเขาจะแย่ ทำไมทำแบบนี้คะ แล้วอีกอย่างตอนนี้พี่ไม่กล้ารับสายคุณดินเลยละค่ะ พี่แตงทำสีหน้าลำบากใจ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ ฉันฝันถึงบ้านหลังนี้มาเจ็ดปีแล้วนะคะ แล้ววันนี้ฉันได้เจอ จะให้ฉันอยู่นิ่งได้ยังไงอ่ะ ทำไมเขาต้องเอาห้องนั้นทำห้องนอนตัวเองด้วย แล้วแบบนี้จะเข้าไปห้องนั้นได้ยังไง เขาไม่เข้าใจหรือไงว่าแค่วันเดียวอะสละห้องให้ฉันวันเดียวจะเป็นอะไรไปอะ ฉันไม่ได้นอนกับเขาแบบนี้ตลอดไปสักหน่อยอะ
แต่บ้านหลังนี้น่ากลัวนะคะ พี่รู้สึกว่ามีคนมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เสียงเคาะประตูเสียงดังทำให้พี่แตงสะดุ้งเฮือก แล้วก็โจรเกาะแขนของฉันด้วยความตกใจ ฉันเลยต้องเป็นคนเดินไปเปิดประตูด้วยตัวเอง เฮ้ยพี่เนี่ยภาระฉันจริงๆ เอาชุดนอนมาให้ค่ะ มีผ้าขนหนู ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ห้องน้ำจะอยู่ถัดออกไปนะคะ ถัดจากห้องของคุณประมาณสี่ห้อง เดินออกไปทางนั้นค่ะ มีอะไรเรียกใช้ฉันได้ตลอดเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ค่ะ ฉันชื่อส้มนะคะ อยู่ที่เรือนเล็กด้านหลัง ไปเรียกได้ตลอดค่ะ ฉันรับของจากผู้หญิงที่ชื่อส้มด้วยรอยยิ้ม ทุกคนที่นี่น่ารักจังเลย ยกเว้นอีตาเจ้าของบ้าน ฉันเกรงใจทุกคนในบ้านหลังนี้นะ ไม่เว้นแม้แต่คุณลุงหน้าดุคนนั้น แต่แค่อีตาเจ้าของบ้านกลับรู้สึกอีกแบบที่บอกไม่ถูกอะ ฉันถือเสื้อผ้ามาส่งให้พี่แตงที่ดูเหมือนจะคลายความกลัวไปบ้างแล้ว อาบน้ำกันเถอะค่ะ เราจะได้มานอนกัน ดีไหมคะ เออค่ะ คุณน้ำ แต่มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด ที่เราต้องมาอาบน้ำกันแบบว่าผัดกันเฝ้าหน้าห้องน้ำ เพราะความกลัวไม่เข้าเรื่องของพี่แตง ฉันเลยยอมให้พี่แตงอาบก่อน เพราะเธอกลัวมากจนเพ้อเจ้อ เลยให้เข้าห้องน้ำไปอาบก่อนจะได้จบๆ การตะโกนคุยกันตลอดการอาบน้ำเป็นอะไรที่ฉันไม่เข้าใจเลย ว่าเพื่อ ทำไมอะตะโกนคุยกันแล้วผีจะไม่หลอกเหรอ พออาบน้ำเสร็จ ฉันก็ต้องมาพาคนขี้กลัวเข้านอนอีก ดีหน่อยที่ฉันไม่ต้องตบตูดให้เหมือนเด็ก พี่แตงขอขึ้นมานอนบนเตียงเพราะความกลัว เฮ้ย ไม่เห็นจะน่ากลัวสักนิด มีคนกำลังมองเราอยู่งั้นเหรอ แบบนั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะ มาดีหรือเปล่า พอพี่แตงหลับดีแล้ว ฉันก็ไปเคาะห้องข้างๆทันที มันเป็นโอกาสเดียวและโอกาสครั้งสุดท้ายแล้ว ฉันอาจจะไม่ได้มาที่นี่อีกแล้ว ไม่นาน ประตูก็เปิดออกช้าๆ แต่พอเห็นว่าเป็นฉันเคาะ เขาก็ปิดประตูใส่ฉันทันที แต่ฉันเอาแขนปิดกั้นเอาไว้ ขอนอนด้วยนะคะ ฉันนอนพื้น รับรอง ไม่กวนคุณเลย ฉันมีโอกาสมาที่นี่แค่ครั้งเดียว ถ้าไม่ได้นอน ฉันอาจจะคาใจไปจนวันตายก็ได้นะคะ ฉันจะกลับเชียงใหม่แล้ววันพรุ่งนี้ จะไม่มารบกวนคุณอีกแน่นอน
ทำไมเธอถึงได้เป็นคนแบบนี้
นะ ให้ฉันทำอะไรฉันก็ยอมอ่ะ ฉันพยายามขอร้องเหมือนขอชีวิต ขอแบบไม่ลดละ เหมือนถ้าฉันไม่ได้นอนที่นี่ฉันจะต้องตายแน่ๆ ทำไมก็ถึงได้เป็นคนใจแข็งแบบนี้นะ ถ้าเป็นพี่ชายของฉันอ้อนแบบนี้ยอมไปแล้วนะเนี่ย
ไม่กลัวโดนปั้มหรือไง ยังไงฉันก็เป็นผู้ชายนะ นอนร่วมห้องกับผู้ชายแบบนี้แฟนไม่ว่าเหรอ
ไม่รู้ทำไม แต่ฉันรู้สึกว่าคุณจะไม่ทำ เออแล้วอีกอย่างฉันไม่มีแฟนอ่ะ เพราะฉะนั้นนอนได้ ฉันเดินเข้าไปในห้องอย่างวิสาสะ ในห้องเปลี่ยนไปมากจากในฝัน แต่เตียงยังคงเป็นเตียงอันเดิม ฉันลูบไปที่เตียงเบาๆอย่างเผลอตัว ก่อนจะเอาหมอนบนเตียงมาวางลงที่พื้น แล้วล้มตัวลงนอน ตรงนี้แอร์ตกหนาวเป็นบ้าเลยแฮะ
เฮ้ย ฉันจะทำยังไงกับเธอดีนะ น่ารำคาญเป็นบ้าเลย นอนเงียบๆก็แล้วกัน แล้วพรุ่งนี้ก็รีบๆกลับไปได้แล้ว ขืนอยู่แบบนี้ฉันต้องบ้าตายแน่
ๆ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆที่ทำตัวไม่น่ารักแบบนี้ แต่ฉันอยากทำทุกอย่างที่ฉันจะทำได้
ปิดไฟแล้วนะ นอนได้แล้ว ถึงเธอไม่นอนก็ต้องนอน เพราะฉันจะนอน
ไฟในห้องดับสนิท ฉันเลยข่มตาลงนอน แม้หัวใจจะเต้นรัว เพราะความตื่นเต้น รอพรุ่งนี้รีบตื่นมาสำรวจบ้านก็แล้วกัน วันนี้นอนก่อนละกันนะ
เจ้ากลับมาแล้ว หนูอุ่นของพี่ ตัวพี่รู้ยังไงเจ้าก็ต้องกลับมา
วิญญาณของคุณพระพิมานยืนมองร่างของสายทานด้วยความเสน่หา
ไอ้กล้า ไอ้ขี้ข้า มึงกล้าดียังไงให้หนูอุ่นของกูนอนกระดานเช่นนี้
เพียงแค่คุณพระพิมานสะบัดมือ ร่างที่นอนอยู่บนเตียงก็กลิ้งเกลือกลงมาที่พื้น
พี่จะพาเจ้าขึ้นมาข้างบน เราจะได้รื้อฟื้นความหลัง ว่าตัวพี่นั้นเป็นใคร
เพียงแค่คุณพระจะแตะต้องตัวสายทานก็ทำไม่ได้ เกิดอาการร้อนจนแทบทนไม่ไหว วิญญาณของคุณพระทำได้เพียงแค่มองเท่านั้น เพราะตัวของสายทานนั้นมีพระพุทธคุณ คุ้มครองกาย วิญญาณอย่างเขาแค่จะแตะหรือสัมผัส มันเป็นไปไม่ได้เลย แม้จะอยู่ใกล้ก็ยังร้อน จนต้องถอดใจออกมานอกห้อง <laughs> แตะต้องก็ไม่ได้ <laughs> รอมาเป็นร้อยปี น้องบอกเลย จะไม่ให้คุณพี่ได้สมใจเป็นแน่ <laughs> เสียงหัวเราะดังร่วนของหญิงสาวทำให้คนฟังนั้นโกรธมิใช่น้อย
หล่อนอย่าคิดว่าที่วันนี้หล่อนตั้งใจจะทำร้ายหนูอุ่น จะทำให้ทุกอย่างมันจบ ไม่เห็นหรือ หนูอุ่นของข้าไม่ได้กลัวอันใด
แต่อีชื่นมันกลัว อีกไม่นาน อีชื่นต้องลากหนูอุ่นกลับแน่ ที่นี่ก็จะเหลือเพียงแค่เราสองคน วันนั้นน้องคงจะยินดีไม่น้อย อ้า อีชื่น ข้าลืมเมียไปได้เยี่ยงไร แล้ววิญญาณของคุณพระก็หายวาบ เหลือเพียงแค่วิญญาณของคุณหญิงกำไลที่ทำหน้าเครียดแค้น แววตาโกรธเกรี้ยวและเจ็บปวด มันยิ่งทวีความแค้นในใจให้มากขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังที่น่ารัก อย่าลืมกดไลค์ให้แอดหน่อยนะคะ เพราะว่าการกดไลค์จะเปิดการมองเห็นและทำให้ทุกคนได้เห็นคลิปของเราได้มากขึ้น ถือว่าเป็นการสนับสนุนแพ็คไปในตัว นิดนึง นิดนิดหน่อยหน่อยๆ คนละครั้ง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เรื่องราวในวันนี้เราได้เปิดตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอีชื่น หนูอุ่น คุณหญิงกำไล และก็คุณพระ อะไรคือการรอคอยมาตลอดหนึ่งร้อยปี แล้วรอคอยทำไม หรือจะเกี่ยวอะไรกับที่หลวงตาที่อยู่วัดป่าได้พูด เอ๊ะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยล่ะ